ป้าก็เห็นเจ้าป้าก็เห็นเจ้าป้าก็เห็นเจ้าเห็นกับมึงโดดโดด
ได้กับพ่อ
ว่าวะ
เจ็ดแปด
ท่านครับมันก็ติดตามอยู่ว่าเท่าทักเทีย
สี่หนึ่ง
เนาะว่าเสียดายเนาะวางอัน
สอง สี่หนึ่ง
วางอัน หางวดที่แล้วเฮาเฮาบ่อันนั้นเนาะพ่อเนาะ
เกี่ยว
เออพ่อพ่อสาธุ
หางวดที่แล้วเฮาบ่ได้ติดตามนะคะท่านผู้ชม
อันพ่อบ่ พ่อถือลอตเตอรี่หันพ่อถือลอตเตอรี่ก็ถือใต้ดินนะ
เออสองเลยเหรอ
พ่อนะคือพ่อถึงมาตลอด
สองเก้าแปด
ถึงมาตลอด
โอ้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ถือถือใต้ดินห้างเที่ยก็ซื้อซื้อสามตัวผัดพอลงมันสองตัวไทยไว้นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วซื้อลอตเตอรี่สองตัวไว้ก็ถือ
ถือลอตเตอรี่ต้นกล้วยเพิ่นเนี่ย
ค่ะ โอ้
ถือมาตั้งตลอดเลย
เพิ่นมีโศกอีหลีเฮ็ดจังไดพ่อเพิ่นมาหาเพิ่นมาหยังเพิ่นมาอยู่น้ำตะดุนแต่นานปานใดอันนี้
เอออยู่ตั้งแต่พ่อเดียวไปพ่อเดียวเป็นผู้ปลูก
ฮะพ่อเป็นผู้ปลูกบ่
นี่นี่
เพิ่นเอาไปกันแก่ก็แห้งหลักว่าฟัง
โอ้ต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่เนาะพ่อต้นนี้ล่ะท่านผู้ชม
เก็บมาจากไหนก่อน
ฮะ
ศูนย์หนึ่งแปดได้ต้นนี้
แต่ว่าต้นประทีป
ต้นประทีปอิหยังก่อนเพิ่นเอาจะเอาไปถิ่ม
ฮะ
ลอยกระทงมันบ่
บอก
ว่าใจกะทิมันใจกะทิ
เดี๋ยวงั้นเขาไปวางเทียนเทียน
อ๋อ
โอ
ถ้าบอกภาษานะ
้ ค่ะ
ครับครับโอ้
ว่าให้สู้เขาเนาะ
ค่ะแม่
เอามาเจ้ามาแพ้กระดอกกระเรียก
นี่ต้นที่แรกต้นปลูกนี่
ครับ
ตัดไปแล้วมันมันเป็น
ค่ะ
เป็นเขี้ยเป็นกล้วยออกมานะตัด
โอ้ยมีกล้วยบ่สั่น
ครับ อันนี้เป็นต้นแรก
มีว่าไงบ่แม่
ว่าอีหกขวบ
นั่นบ่พ่อ
อีสิบสองสิบสามมีห้าอย่าง
ตอนเอามาเพิ่นก็มีหากมีหยังอยู่แมันบ่
อืม
นี่เดี๋ยวว่า
อ๋อเพิ่นมีหากอยู่แต่ว่าเพิ่นเอาไปเป็นต้นประทีปที่ไปเสียบเทียนเสียบอันนั้นบ่เสียบธูปมันบ่
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนับ
โอ้ต้นบักใหญ่เนาะแม่เนาะอันที่เพิ่นใหายงวด
เอามาจากวัดบ้านเฮาเลยบ่
เออ
วังหันน่ะ
วัดน้องแว้งเฮานี่นะ
เจ้าออกมาถิ่มมันก็ใส่เดียวเขาเจ้าก็มาถิ่ม
อืมเพิ่นมาขำมาคูนข้างนอกมันนี้เนาะ
อืม
ปานมาต้นใหญ่คักแต่คือ
ให้โชคให้ลาภเพิ่นปี
ต้นใหญ่อีหลีเนาะ
เบิ่งลูกสาวเพิ่นก็จักความไม่ใหญ่
ฮะ
ลูกสาวเพิ่นก็จักความได้ค้ำแม่ไว้เบิ่ง
มันมาแล้วมาก่อน
เนาะ วิล่ะแม่นความเล่าเขาบ่ได้มึงเดี๋ยว
เออ ต้องค้ำแม่ไว้คักเบิ่ง
อ้ามกันไปดูตัว วิล่ะ
มาแล้ว
ยันแม่เพิ่นล่มเนี่ย
มีคนใหญ่
มาเลยเด้อยู่จอดแล้ว
เพิ่นม่านแล้วเพิ่นม่านแล้วค่ะท่านผู้ชม
คันออกเดี๋ยวคันออกอันปีกล้วย
ซ้ำท้องปุ้งตัวนี่
อืม
แต่มัน
โอ
ลูก้
ย บอกเลขคิวขนาดเลยหนึ่งแปดเข้า
เออ
น้ำ
ตรงๆเลย
ผมจะออนลูกสาวเพิ่นว่ามา
นี่ไม่
ฮะ
ค้ำแม่ไว้
ได้มาทำแม่แม่
มันกินแต่นมชมน้ำหวานน้ำแดงดอก
เออ
โอ
เพิ่นกินหยังล่ะพ่อใหายเพิ่นแล้วยังน่ะ
้
น้ำชมน้ำหวานน้ำแดง
นี่แม่
กับกล้วย
อันนี้ก็ทำที่ทำ
อ๋อ
กล้วย
แม่นี่นี่ก็ได้นะ
ครับ
กับกล้วย
ครับแม่นอยู่
นี่ที่มาทำแม่
มันกินยังไงกินยังไงก็
โอ้เพิ่นค้ำกันดีเนาะ
กินยังไงกินยังไงวัดได้
นี่โอ้เป็นคู่คนเดียวว่าอีก
อืม
พอเพื่อนพ่อ
ต้นกับคู่นี่ต้นนี้ก็มีได้เด็กอะไรอยู่เลย
พ่อนี่พ่อท่านหาเขาหา
ครับ
ศูนย์สอง
ครับ
แล้วแต่พอสิให้กิน
นั่งกินข้าวกินน้ำเออ
จะได้ลูกแล้ว
นั่งกินข้าวกินน้ำจะตั้งใจ
วิหลักเขาเลือกมึงมางามทักวิหลัก
ค่ะ นี่แต่ต้นงามๆตัวนี้
เออเพิ่นค้ำแม่เพิ่นไหวเบิ่ง
อืมค่ะท่านผู้ชมนะคะ
ต้นใหญ่คักแต่ถ้ามันเป็นวิกล้วยบ่วิใหญ่พอโทษบ่
อันนี้ก็ใหญ่เนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แมน
จัก
มีแต่ลูกค้ำไว้เบิดเบิ่งลูกเพิ่นจะค้ำไว้ทุกอย่างโอ้ต้นนี้แฮงเพิ่นยังค้ำคักมัน
นี่นี่ต้น ต้น มาตอนที่แรกสุด
งามคักแต่ว่ามาต้นใหญ่
ครับ บ่ใหญ่
ตลอดต้น
เพิ่นค้ำกันไว้คัก
มันก็พ่อ
ผมว่าไปเฮ็ดกล้วย
แต่ผมว่า
ต้นนี้บ่ถึงตลอด
ต้นนี้
แม่น
ต้นนี้ก็ถือคือกัน
โอ
ท่านถึกมาตลอด
้นะคะท่านผู้ชม
ซุ่มนี่บ่ปานใดเด้
จัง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 หนึ่งได้แต่สองตัวนั่นนะ
ครับ
ต้นนี้ก็ใหญ่
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อแหล้ว
เพิ่นยังบ่ใหญ่
บอกว่าถึงมาเจ็ดงวดแปดงวดนี้เนาะคันถึงอีกนี่
เพิ่นบ่ใหญ่ไปเขาเนี่ย
อ้าวผมไม่ได้ต้น
งวดนี้มั่นใจในตัวเลขอยู่บ่พ่อ
มันได้ในตัวเลข
ครับเพิ่นมาเพิ่นมา
ฮะ
ว่าคักไปดีก็จะว่าคักอยู่
เพิ่นกำลัง
พ่อว่าเห็นชัดแม่นบ่
คุณนะ
ครับเขียนดิน
แน่นอนเลยแม่นบ่พ่อ
แน่นอน
พ่อย้ำตัวเลขให้ไหมเนี่ย
ต้นนี้
ค่ะ
เอาเอาบัตรทั้งหกตัวได้บ่
เออเพิ่นตั้งของเพิ่นมา
จ้า
โอ้แต่บ่สมบูรณ์ครับเนาะ
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
หกสี่หนึ่ง
สมบูรณ์ก็บ่อึดบ่อยากเนาะ
สองเจ็ดแปดหกสี่หนึ่ง
ครับ
นี่ไม่ใช่มาค้ำแม่ไว้ครับ
ค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ก็ค้ำแม่ไว้เดี๋ยวนี้นะ
บัตรทั้งแท่งมันมันตัวทั้ง
ครับ
นี่
สองเจ็ด
แท่งมัน
ก็ค้ำแม่ไว้
แปดหกสี่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ทำแม่ไว้คักผมว่า
ได้
เป็นเป็นบ่คือเป็นจ้าไงบ่
ไงไงสมบูรณ์ไงนี่นะ
แต่ว่า แต่ว่าทีหนึ่งนี่เขาต้องเขาต้องซ่อนเขาต้องซ่อนขึ้นไปอยู่
ก็คือว่าสองคนมันบ่แบบยังสิคือ
นี่ค่ะต้นกล้วย
ครับครับครับ
มันแค่เก่งนะ
ครับครับให้ให้กันกันไว้นะจังน้อยเนาะ
จัดกันไว้
ครับ จากที่หนึ่งกักกันไว้แน่ขึ้นไปแน่แต่
ที่สอง
สี่ศูนย์
มันเป็นตีสองครับ
ต้องต้องขึ้นต้องลงน้ำเนาะพ่อ
นี่ต้องลงนั่นเด้
สี่ศูนย์นั่นแหละ
โอ้
พิจารณาเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ตามตัวเลขที่คุณพ่อบอกนะคะ
ยินบ่ ศูนย์สี่สี่ศูนย์มันเขาละ มันมันถือเลขดังเขาบอกซื้อแล้วแม่ป่ามันสิบ่ได้
แต่ว่าหามันเขาหัวที่แปดมันสีบ่ดัง
ฮะ
เขามีดูเขามาดูเขาออก
อิหยังก็พ่อ
บอก
มันสิบ่ดังโพดว่าเขาหัวที่แปด
เขาตายท่าม่านแล้วว่าแล้วเห็นคนอื่นแล้วว่าเขาตายท่าม่านคือเขาเรียกเจ้าเมื่อเจ้ามันทุ่มต่างไทยมาก
จังวะ แต่พ่อมั่นใจบ่หนูถามน่ะ
มันใจเยอะ
แล้วว่า
นายเห็นตัวเลขอัน
เออ
แล้วว่า
มันใจ
ถ้ามาส่วน
โอ
แต่ว่า
้
ผม
ได้จัดไปหรือยังนี่พ่อจัดหรือยัง
พ่อว่ามันมี ฮะ ให้แม่จัดไว้พ่อจัดแล้ว
พ่อจัดตัวใดไว้
จัดที่สองไว้
จัดสี่สองสี่หนึ่งบ่มีบ่
เนี่ย พี่หนึ่งบ่ทันได้จัด
ข่อยซื้อแล้วสี่หนึ่ง
บ่ท่านได้เห็นบ่
คือว่าแม่แม่
ศูนย์สี่สี่ศูนย์ข่อยซื้อไว้ข่อยไป
ที่หนึ่งแม่ซื้อไว้แล้วนะ
ซื้อใบตะลี่ไว้ข่อยว่าเขาบ่คักเขาจะซื้อ
บ่ ฮะ
แม่ซื้อไว้แล้วที่หนึ่ง
หวยใต้ดิน
สี่หนึ่งซื้อไว้แล้ว
มาจริงว่ามันสิบ่ได้
ซื้อไว้แล้ว
โอ
แล้วว่า
บัด้พ่อได้เอาที่สอง
บ่ ไว้
โอ้พ่อเอาสี่สองอ๋อสลับกัน
เออ
พอแห้งมันสูบยาบ่ดีเนี่ย
จูบ
แม่แม่เพิ่นจัดไปแล้วสี่หนึ่งพ่อเอาสี่สอง
ก็เดี๋ยวต่อยามันสูบกัน
เออ
ก็เอาแล้ว
นะคะท่านผู้ชมเอาเป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
สูบยากัน
เออเป็นแนวทางเป็นแนวคิดความเห็น
ค่ะขอบคุณ ถึงทิศจะว่ากันเนาะพ่อเนาะ
เป็น เออ
ว้ายมันต้องได้บ่ได้ที่ก็ได้ไปเรื่อยๆเนาะนะท่าน
เป็นว่ากัน มันได้แท้ๆละ
ครับ
พ่อว่าได้แท้ๆนะคะ
มันสิให้ ออกพรรษา
เรื่อยๆไป
ท่านผู้ชม
คนยังคิวคักนี่วะ
เรื่อยๆ
อืม
ใส่เขาภาษาความเลย
อืม
แม่เพิ่นจัดทีหนึ่ง
โอ้โอ้แม่
ค่ะ
นี่เพิ่นนั่นเพิ่นมั่นใส่เขาพรรษา
แต่ว่าพ่อจัดทีสอง
มักทีหนึ่งเนาะ
ค่ะพ่อ
ให้จัดขึ้นไว้นะ
ถูกต้องพ่อ
กับเอาวัน เห็นบ่ศูนย์สี่สี่
ถูกต้องค่ะ
ศูนย์สี่สี่ศูนย์สามสี่สี่สามกับสี่หนึ่งแบบนี้นำไว้พอไปซื้อตัวไรอีวัน
ค่ะ
อ๋อเราซื้อเถอะเด้อเราซื้อบ่ซื้อหน่อยอยู่เนาะไป
ค่ะ
ถือถือหลายอ๋อแล้วก็ยังไงหัวมันเด็กที่หาหมื่นถึง
อืมไอ้เขียวเห็นคือเขาบ่นั่นตัวเดียวกันบ่นี่เห็นคือกันตัวเดียวกันหมดทุกคน
มันใส่เจ้า
เดี๋ยวกันไม่ทุกคน
อืมเจ้า
ไอ้เขียวก็เห็นตัวนี้
เจ้าทำก็ยังว่าคือ
พ่อแห้งก็เห็นตัวนี้
แต่ทำแล้วยังว่าคือ
คุณแม่เน่าเพิ่นก็เห็นตัวนี้
ครับแมนอยู่
ไม่บ่ทำเจ้าว่า
แมนตัวเดียวกันหกสี่หนึ่งเด็กถ่าย
ก็เห็น แสดงว่าอยู่น้ำกันเห็นตัวเดียวกันหมดเนาะ
เดี๋ยวกัน
เอาค่ะท่านผู้ชม
นี่บ่
ไง
ดวงเจ้าดีเด้ผู้ใดมาบ่
สี่แปดรวมข้างหน้าก็สองสี่
นะ
บ่บ่อันเด็กแต่
แปดหก
หกขึ้นแมนบ่
ว่าได้ บ่บ่ขึ้นง่ายปานนี้
จะบอกข่อยเมื่อน่ะข่อยยังเห็นบ่คักเด้
เจ้าว่าหมู่เจ้าคือดวงเขากันแต่ละปีแล้วว่า
แต่ว่ามื้อนี้ข่อยก็เห็นเบิ่งคักๆก็เห็นแม่นความพ่ออยู่
ดวงนี้ดวงบ่
แม่นปะ
แม่น
เขากันบ่เด้
มื้อนั้นหนูยังเห็นบ่คักหนูเอาเขียวให้เบิ่ง
เที่ยว แม่นบ่ได้ได้ก็สร้างให้ถึงว่าซื้อเอารถซื้อเอาแตะเลขก็ได้
เอา เอาเอาเอา คันไปเห็นคันไป
ซื้อเอาทะเลก็ได้เนาะยายเนาะ
เออเราว่า
คันไปให้ไม่โชคไม่ลาบอีกก็เห็นชัดๆจริงๆนี่นะ
มึง มึง ซื้อน้ำก็สร้างเดี๋ยวเราว่า
ค่ะ
พอ
ซื้อไม่เรา
ครับ
เอาท่าน
เบิ่ง
เดี๋ยวเฮา
ผู้ชม
บักคำ
เราว่า
เป็นแนวทางไว้พิจารณาเอาเด้
ให้เห็นจริง
นี่แหละ
อนะคะ
ให้เห็น
จึง
ท่านผู้ชม
ชัดจริงรอด
ที่บอกผู้ใกล้มือจังไปเหยียบไว้เด้อเนาะไอ้ทำ
ให้มีโชคมีลาภสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ
อืมก็ให้พ่อใหญ่เฮาไปเหยียบกองสลากแม่นผู้อุ้มลูกกันเนาะ
จังไปเออ เออ
งานอยู่ข้างๆบ้านยายนะ
โอ้เรามาดูอยู่เห็นแล้วหยังมาดูเวลาเข้าไปแล้วอัน
เออหลานข่อยเนาะ โอ้หลาน
นี่
ยางไป
ข่อย
ยายก็
บอก
อื้อ
หมานเถอะเด้อเพิ่นว่า
อ่า
หลานข่อยหลานสาวข่อย
ค่ะ
จุ่มหมูข่อยละมันมันเบิดจุ่มหมูข่อยอยู่หั่นอยู่
อืม
เราบ่เคยถือเลขเราเคยถือเนาะสองเที่ยน่ะแปลงดีใจบ่ซั่นถือห้าบาทดีใจได้บ่ซั่นถือ อี
เขาเคยซื้อเลขเขาเคยซื้อเลข
บ่เคยถือเลขถือเลขว่าดีใจบ่ซั่นโอ้ยอีป้าพันว่าอั่นข่อยสิซื้ออีกได้อีป้าไงจะมาถามกูให้สุมึงเอาในอันสุนั่นเพิ่นโดดข่อยว่า
ค่ะ
สุอยากได้สุเกิมมึงเอาตัวเพิ่นแล้วถามหลานเพิ่นเอามาแล้วกูสิเปิดมันไม่ใหญ่อยู่นี่เพิ่นว่ามื้อเช้าโอ้ยเดือนนั้นอยู่ว่าซั่นบักอันว่าสิให้มึงน่ะแม่
ค่ะ
มึงแต่ไม่ไงเท่าพูดเดียวเฮ้ยเพิ่นว่า
เขาเบิ่งเจ้าแล้วเขามีความสุขแฟนคลับกับอารมณ์ดีนะแม่พ่ออารมณ์ดี
หลาน อ่า อ่า เอี้ยวอันก็พ่อใหญ่ว่ามึงเบิดมือติเฮ้ยบัดนี้ผัวเพิ่นมาคือมึงหยังทักแท้บัดมึงมึงบัดมาหัวน้ำเมียเฮ้ยผมว่าเดี๋ยวตัวอีวันว่าให้ผัวเพิ่นบัดบัดมาหัวน้ำบ่อยากมึงบัดบ่อยากเศร้าบ่ซั่นบ่ว่าให้ผัวเพิ่น
อืม
ว่ามึงบัดมึงไม่ไงโอ๊ยกูละว่าเนี่ยกูว่าเอาเป็นหัวน้ำบ่ซั่นเมียเพิ่นว่าเปิดมึงอีกก็น่ะเถาวันคือเป็นแต่มึงแต่ไม่ไงเฮา
แฟน อืม
ร้านเคยข่อยไหม
บอกอารมณ์ดีเนาะคนเบิ่งเขาเจ้าบอกว่าโอ๊ยถือก็ถือกับไปหาแม่เน่านี่เด้อมีความสุขเวลาแม่เน่าเว้าว่าซั่นน่ะ
เออหัวอะไรเออ วันนี้เลย
คนติดตามเบิ่งเบิ่ง
ค่ะ
เออ
เบิ่งเบิ่งจนจบ
ว้ายมึงน่ะก็มึงอีกผัวพันว่ามันมึงอีหยังแต่อีวันพันว่าห้วยกูก็มึงไม่ไงกูเนาะกูมึงป้ากูเนาะพันว่า
เบิ่งแล้วเขาก็
ค่ะ
มึงอีหยังเล่าพันว่าเอามึงพันว่า
เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้ว
อืม
มึงน่ะปวดหัวอีวันป่วยกูมึงอีกเนี่ยมันจบเลย
เขาก็กดติดตาม
ว้าวว่าสัน
ก็อีกยาวๆเพิ่นเบิ่งเอายายบาดนี้
บัดนี้นานน้อยข่อยก็โทรมาเนาะ อันดาว่า
เขาก็กดติดตามให้
แม่เพิ่นว่าอีแม่ใหญ่ข่อยสิเมืองหยังข่อยก็บ่ได้เมืองข่อยโทรก็ไปโทษบ่ข่อยเมืองมันเมืองเจ้าบ่ให้ข่อยเอาไปใส่
ครับ
อืม
มันบ่ให้เมือง
ค่ะ
สิเมืองแม่ใหญ่เฒ่ากูบ่ให้มันฮอดโทรเลยบ่ายเมื่อคืนก็โทรมานอนไปไงสิว่าอยู่ในแม่ใหญ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากมาเยอะไม่ไง
อันแฟนคลับนะว่ามันแฟนคลับเจตังแล้วเขาบอกว่าโอ๊ยแม่เน่าเนี่ยเป็นนางเอกช่องเจ้าไปแล้ว
หลานว่ะ
เจตังว่าสั่นเจ้าว่าเป็นนางเอกเด้อแม่เน่าเป็นนางเอกได้เดี๋ยวนี้
มันก็ว่าเนาะ มันว่าเนาะอีแม่เพิ่นว่าแม่ใหญ่เพิ่นว่าโอ้เก้ต่างดังว่าอยู่ฟาร์มก่อนนี่เพิ่นว่าซ่านว่าเก้เพิ่นว่าโอ้ยแม่ใหญ่เพิ่นบอกเดี๋ยวเพิ่นเมืองอีมันเก้ต่างว่าเพิ่นว่า
เบิ่งทุกก็เบิ่งได้อยู่ใกล้กัน
เพิ่นว่าเนาะอันน่ะถ้าเมืองบ่น่ะถ้าเกิดเมืองโยนว่าได้หกเมืองนี่หยังนี่ล่ะข้อย
เขาเจ้าคอมเมนต์ดี
ครับครับ
ก็บ่ฮู้จักเนาะบ่ค่อยสิเมืองอีกอยู่เมืองอื่นมื้อนี้บ่ค่อยค่ากินเยี่ยงกันอยู่เดี๋ยวนี้ว่า
อ๋อเขากินเลี้ยงกันอยู่
เขาเจ้า
เออ
ในงาน
เขาเจ้าจอบถ่ายตัวนี้ลงย้ำใดเขาเจ้าก็เบิ่งย้ำนั่นตัว
เออเออ มึง ข่อยออกมาเนาะพ่อใหญ่เนาะหลายๆคนว่าสายเข้ากูอยากอายได้ช่วยว่าแล้ว
ทุกมือเขาก็สิเบิ่งกันมื้อนี้
ไม่ยายไม่ยายข่อย
ค่ะ
เขาลง
มึงงูเจ้าอยู่แตกตึมตึมอยู่
มื้อนี้เขาลงมาเขาลงเขาก็สิเบิ่ง
สู้คือได้สดแถวว่ามัน
อืม
บักมะกับมาในมือเจ้าแก่ของขายของไม่ยายเจ้าคือดังเถอะว่าคนมาว่าไทยเอาข่อยเนี่ยเราว่าว่า
ค่ะ
ว้าวไปตันไปตันมาไทยก็มาไทยตรงนี้เลขตัวนี้บอกกูที่บอกแล้วมาไทยหัวเลยตีตายอันผู้แม่นั่งนั่งคือกันนั่งมองคือกัน
มันเป็นความบังเอิญถ้าได้มาเจอกันเนาะแม่เนาะ
เออ นั่งมองคือกัน
เป็นบุญวาสนาไฟ
เนาะ
แม่เพิ่น
เพิ่น
พ่อเนาะ
ว่าก็เห็นเจ้าเลยแม่เพิ่นว่าเห็นอยู่ใส่อะไรล่ะอยู่ในถึงหัวขวานี่ละเพิ่นว่าเออเมืองรถอีละ
เขามีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภบุญวาสนา
น่ะต้อยกะแล่นมาเนี่ยบัดป้าป้าน้องที่เมืองแม่ป้าอยู่เด้มือนี่
ค่ะ
อะไรต้อยวันแกงเหรอโอ้ก็เจี๊ยบจักมาแล่นมาหาข่อยวะมือได้ต่างมือผู้จะอันใหม่ข่อยเด้
ค่ะ บ่
ปลาก็บ่อึดกินปลากดนี่เขาเจ้าก็มาให้ยายบัก
ครับ
บ่แม่
แตงสุกแตงบักสุกอีหยังมืด
แม่ไปตลาด
หมักย่องหมักแง้วพวกเจ้าเจ้าก็มาขายก็เอาเอามาใส่ตาไว้ให้เอากิน
อืมค่ะ
เขาเจ้าให้
กลับมาเทือเต็มตาได้บ่ยาย
อื
เจ้าให้ตัวเขาไม่ได้ไป
กลับจากตลาด
ม
ขอข่อยก็นางเขาเจ้าเอามาให้ข่อยรวด
ค่ะเอาแม่บอก
เออเขาเอามาให้ข่อยจังมเจ้ามาขายนางใกล้ๆกันมานั่งสิเขาเจ้าโอ้ยยายว่าข่อยดีมานั่งข่อยก็บ่แม่นแล้วก็มาใส่กระตาเขาเจ้าก็ให้ข่อย
ค่ะ เขาเขาเจ้ากับเจ้ากับหูจัก เขาหูจักเจ้าหลายพร้อมได้เดียวนี่
อืม อืมจักตัวข่อยบ่จักเขาปานใดเด้
เจ้า เขาว่าน้ำหาเจ้าว่านั่งอยู่หมองใดอยู่ในตลาด
ข่อยบ่ฮู้จักแล้วเขาฮู้จักน้อยๆทำข่อยบ่ฮู้จัก
เขาหูจักเจ้าเจ้าหูจักเขา
บ่ข่อยบ่จักเลยเขาไม่ไงไม่ไงจักผู้ใดมาเอิ้นข่อยก็เว้านำ
บอก
เออเดี๋ยวอีหลากูก็บ่ล็อกคนได้สูข่อยก็ว่า
โอ้ยเขาเบิ่งแม่เป็นหกหมื่นเจ็ดหมื่นเนาะ
อืม อืมอืมเขาก็ฮู้จัก
แต่ละคลิปก็เบิ่งตลอดเลย เขาว่าโอ้ยบ่มีหยังก็ได้เบิ่งแม่อารมณ์ดี
ว่ามือยังหลายได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็หลายได้มือนี่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
อยู่ห้องไม่บ่อยากอีหยัง เอิ้นแตกตุ้มๆอยู่เนาะพ่อใหญ่
เออเฮ็ดให้หยังอยู่ติ
อีเอออีนางปู่ว่าไม่ไม่ไงกูสิเมืองเจ้าก็นั่งว่าน้ำแข็งที่ติดกูสิไปเมืองเจ้าเมืองกูเฮ็ดหยังก็จังเมืองกูตกไปว่าว่าว่าน้ำติ๊กมากกูสิน้ำแข็งกูสิไปเมืองเจ้ากูสิไปเอาเลขเออเมืองโดดมันก็ทายมาหันน่ะมีก็มีอยู่หันน่ะก็ว่า
เออ ค่ะ
หัวแตกตุ่ม
เลขกระทายให้เบิ่งอยู่เนาะแม่เนาะ
บาดน้ำเมืองเอิ้นมาใส่อยู่แบบใจซ้ำของแกแม่ป้าก็เห็นเจ้าเออเห็นก็เมืองโดด
ครับ
ไปว่าไปว่าวะไปว่าแม่ป้าไปเมืองเจ้าเมืองโดดข่อยก็ว่าสิน่ะเปียวพูดเปียวน้องน้องไผ่ข่อยก็ว่านี่เมืองแม่ป้าคนเมืองโดดบ่มีเวียกดอกสูท่านดอกอันเพิ่นเป็นผู้เพิ่นเอาออกจากผู้แล้วเพิ่นสิ้นไปตายเมืองเนี่ยเมืองแม่ป้าเนี่ยสูง
นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเฮาก็สิได้เอาเงินให้คุณแม่
นั่นแหละคนป่วย
คุณแม่เน่านะคะ
จ้า
ท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
เพิ่นก็ได้ฝากมา
เอาแล้วอ่าน
กับคุณคุณแสนสุขทองทองชุ่มครับ ทองชุม
ทองชุมสองร้อยบาท
ทองสองร้อยบาทครับกับแม่ติงเพิ่นกับบริจาคมาห้าร้อยบาทนะครับกับแบ่งให้แม่เน่าไปสองร้อยให้ไอ้เขียวร้อยหนึ่งก็ให้ค่าน้ำมันเจ็ดตังสองร้อยบาทรวมกันเป็นห้าร้อยบาทเนาะครับเนาะ
เออแม่นตัว เออก็คือเออ
ก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่ คุณแม่ติงกับคุณแสนสุขนำเป็นอย่างสูงด้วยครับ เด้อที่มาแบ่งปันน้ำใจเนาะ
ว่างวดนี้สิได้
วันนี้ก็ให้
ครับ
หลาย
เพิ่นถืออีกอ่ะค่ะคุณแม่คะ
ยายเพิ่นถือกอีกบ่ยาย
ถือตัว
ให้ถือกเนาะ
ถือตัวถืออีกเด้อ
ให้แฟนคลับถืออีกนะเด้อแม่เด้อ
จ้าถืออีกถืออีถือ
คุณแม่ก็แบ่งให้ไอ้เขียวได้ร้อยหนึ่ง
จ้าจะใหายอยู่ใหายอยู่
ครับแบ่งให้ไอ้เขียวประ
ค่ะ
ใหายอยู่แล้วก็ใหายใจร้อยใหายสุเทียนั่นล่ะแม่
วันบ่บ่ลืมแดกมาครับ
ให้
ครับ
ใหายลูกอยู่
เถอะๆ ค่ะ
อืม
เอาขอบคุณคุณแม่หลายๆอย่าลืม
อ่า
ขอบคุณคุณแม่
ให้โชคให้ลาบ
ให้เนี่ยให้ใจแท้ล่ะ
เออที่แบ่งปัน
ให้โชคให้ลาบ
จ้า
โชคลาภ
แฟนคลับแฟนช่องเด้อแม่เด้
ครับ
บอกเขาเจ้า
โอ้ยหลาย
อ
ซื้อศูนย์
คน
ศูนย์สี่สี่ศูนย์บอกเขาเจ้าซื้อน้ำบ่อน
เอาแม่บอกที่ล่ะ
บอกอยู่ครับ
เออ
แม่เน้นตัวใดเอาเอาก็ดู
ศูนย์สี่สี่ศูนย์
เขาก็เน้นละสี่ศูนย์ศูนย์สี่กับสี่หนึ่งนั่นล่ะกับสี่สามห้องนั่นล่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เออ
กับพญากุดเฮากับสามสามเนาะยายเนาะ
อือ อืออือซื้อนี่เท่านั้นน่ะนี่คือน่ะทั้งใบซื้อตัวสามหาเขาก็ได้ใบเดียวเขาบ่ซื้อหลาย.
ค่ะ